นะครับทีเด็ดเลยน้ำจิ้ม seafood ลิ้นจี่
อ๋อเด็ดยังไงเนี่ย
นะครับ เด็ดมากๆก็คือเป็นน้ำจิ้ม seafood เนี่ยแหละคืออร่อยแซ่บแบบต้นตำรับ
เออ
แต่เราใส่ลิ้นจี่เป็นส่วนผสม
ซึ่งเหตุผลของการใส่ลิ้นจี่ก็คือว่ามันมีเด็กแถวเนี้ยชอบกิน
อืม อ่าฮะครับ
เออก็เลยได้ไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเป็นน้ำจิ้ม seafood ละกันที่มีส่วนผสมของลิ้นจี่
อ่า อันดับแรกใส่ลิ้นจี่ทำไม
ก็อร่อยอ่ะ
อ๋ออร่อยอ่า
มันก็จะมีรสชาติแบบหวานหวานชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมีกลิ่นอายของลิ้นจี่มันเข้ากันมากเลยมันเข้ากับน้ำจิ้ม
อืม
seafood มาก
เข้ากันมากนะครับ
ใช่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะสำหรับคนที่แพ้
ก็คือคนที่ขี้แพ้ไม่ว่าจะเป็นแพ้ถั่วเหลืองแพ้กลูเตนแพ้อะไรอีกอะถั่วลิสง
อ่า ครับ อืม
ทุกอย่างอะกินได้หมดเพราะว่าส่วนประกอบของเขาอะไม่มีถั่วเหลือง
อืม
ไม่มีกลูเตนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แพ้อะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถกินได้
อืมนี่นะครับ
เลิศมาก
รสชาติก็แซ่บซีด
เนี่ยพอเราวางไว้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกิดแยกชั้นนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เติมพวกสารคงตัว
อืมครับ
เนาะแล้ว เราสมุนไพรเราแน่นเครื่องเราแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักอ่ะมันก็จะตกลง
อืม นี่เนาะตกตะกอนหมดเลย
ตาม gravity ถูกไหม
ครับ
วิธีกินก็ง่ายมากก็คือแค่แบบ เขย่าให้เข้ากันมันก็กลับมาเป็นซอสเขียวๆเหมือนเดิมแหละ
อืม
อันนี้กินแล้วยังเก็บไว้ได้อยู่
อืม
แล้วก็ นิดนึง
นิดนึงเช็คนิดนึงนะครับให้เข้ากันก่อนจะกิน
นะ แล้วเราก็เปิดออกมานี่คือถุงที่เปิดแล้ว ให้ดมกลิ่นก่อน
อืม สดชื่นมากได้กลิ่นลิ้นจี่ด้วยนะฮะ
ใช่มาทั้งฟาร์มเลย
เออมาทั้งฟาร์ม
อ่า
โอ้โห
แค่นี้ก็
แค่นี้ก็ น้ำลายไหลแล้ว
สูดปากเนาะ
อืมหอมมาก
กินได้หลากหลายมากใครใครจะเอาไปกินทำน้ำยำก็สามารถเนาะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือคนที่กินวีแกนก็กินได้
ครับ อืม อ่าฮะแน่นอน
นะ คนปกติทั่วไปอย่างที่บอกก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมน้ำจิ้ม seafood
อ่า
มันก็กินกับ seafood ได้เนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมี2
ครับ
option ที่จะกินกันอันแรกนะคะเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยก็คือ
ครับ อันนี้เป็นเห็ดเออรินจิผัด ผัดอะไรนะครับ
ไม่ได้เห็ดออรินจิผัดเห็ดย่าง
อ๋อเห็ดย่าง
เอาเห็ดออรินจิมาย่างธรรมดาเนาะ
นี่เลยนะครับ
ใส่ หอม ใหญ่ เนาะแล้วก็โรยกระเทียมเจียวข้างบนนะคะ
อืม
ก็จะมากินกับน้ำจิ้ม seafood วันนี้ก็
อ่าหอมมาก
อันนี้ของเขา
ครับ
ของคุณ
แซลมอน
อือหือ
นี่นะครับ
ออกเสียงผิด
อ่ะก็บอกว่า
salmon
อ่าฮะนะครับตัวนี้เลยนะครับทีนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้กินวีแกนเนาะอะไรเงี้ยก็เป็นพวก
อ๋อ
option seafood แล้วก็
ใช่
ทานได้
อ่ะ
นะ
ขอจ้วงก่อนนะเห็ด อืม เห็นไหมดูสิมัน
อันนี้มีดอกกุหลาบให้พี่ปิ๊กนะครับ
ขอบคุณนะ มันโซกแบบ เนี่ย
อืม มีจิ้มเลยนะฮะ
อืม
อืมอยากจะซูมมากๆอืม
อร่อย
อืม
หอมลิ้นจี่
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าลิ้นจี่จะมาเข้ากับน้ำจิ้ม seafood มากๆเห็ด
อืม เข้ากันเนาะคือไม่ว่าจะเป็น จานเห็ดเนาะเห็ดย่างหรือจะเป็น
อืม
seafood เลย เข้ากันมากๆนะครับ เดี๋ยวจิ้มไก่นี้ดีกว่า
อืม ไม่เผ็ดจนเกินไปด้วย
อืม
และที่สำคัญคือ
อืม
แล้วเราไม่ได้ใส่ผงชูรส
อืม
เออจริงๆลิ้นจี่มันเพิ่มความอูมามิได้ในตัวเลยอะ
มาเหรออืม
เนาะ อร่อยนะคะ
อืม นะดีมากเลย
อืม
จิ้มกับอะไรก็อร่อย
บรรจุเท่าไหร่ซองหนึ่ง220 กรัม
อือฮึ220 กรัมครับ
นะคะราคา
130 บาท
อืม
อืมนะครับ
กินได้หลายครั้งมาก
คุ้มค่ามาก
เอาไปทำยำก็ได้นะจริงๆเอาไปทำยำแบบ เหมือนน้ำยำแล้วก็ไม่ต้องทำน้ำยำเอง
ๆอืม
ก็เทอันเนี้ย ราดลงไปนะคะ
ก็พร้อมกินเลย
พร้อมกินเลยเนาะ
เนาะ ดีมาก
ไม่หยุดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ลาคุณผู้ชมยัง
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเนาะอย่าลืมน้ำจิ้ม seafood ลิ้นจี่ครับต้องลองเลยนะ